ฮัลโหลทุกคนค่ะกลับมาเจอกับเรื่องของกวางอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าลุค Old Money สวยแกรมแพงแบบชาติไหนผ่อนหมด ก็คือจะแต่งให้แบบว่าง่ายๆตามสไตล์กวางนั่นเองเนาะสำหรับเครื่องสำอางในลุควันนี้นะคะ จะเป็นของแบรนด์ซุคุเกือบทั้งหมดนะคะทุกคนเพราะว่ากวางเพิ่งได้มาใหม่คือจะบอกว่ารองพื้น primer คือเลิศเวอร์อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าลุค Old Money ของกวางจะออกมาเป็นยังไงไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือกวางลงบำรุงแล้วก็ลงกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาต่อกันที่ primer ตัวนี้เลยค่ะทุกคนซุคุ The Primer นะคะ เป็น primer ที่ให้งานผิวดีมาก ทาไปแล้วใช่ปะแบบถึงแม้ว่าเราจะเซ็ตแป้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะ แต่ระหว่างวันอะทุกคนมันก็จะมีความแบบเป็นผิวธรรมชาติผิว glow เบาๆออกมานะคะ คือสวยอะสวยธรรมชาติเวอร์ อันนี้นะคะก็ขอแต้มไปที่ทั่วหน้าก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราจะใช้แปรงเกลี่ย ต่อไปนะคะก็จะเป็นรองพื้นของซุคุนะคะ จะเป็นแบบว่าตัวตลับกลมเนาะ ของเขาอ่ะจะมี 2 รุ่นนะคะ แต่ว่ากวางอ่ะเลือกรุ่นนี้มาเพราะกวางรู้สึกว่าเป็นรุ่นที่ให้งานผิวสวยมาก เนื่องจากกวางอ่ะไปงานอีเวนต์ของเขาใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็จะมีการสาธิตการแต่งหน้ากับนางแบบให้ดูอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ใช้รองพื้นตัวนี้แหละ คู่กับ primer กวางก็เลยโดนซะเลยนะคะ จัดมาใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สีที่กวางเอามานะคะ ของกวางจะเป็นสีเบอร์ 105 ไปทางโทน natural แบบติดเหลืองนิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ความผิวแบบสว่างขึ้นกว่าผิวอะไรเงี้ย อยากได้ติดชมพูมันจะเป็นรู้สึกมันจะขึ้นต้นด้วยเลข 2 นะคะ ก็จะเป็น 205 ก็ได้ ซึ่งกวางก็แอบมีความคิดว่ากวางอาจจะไปตำ205 เพิ่ม แล้วก็เพื่อเอามาผสมกับตัวเนี้ยดูว่าจะเป็นยังไงกวางจะเกลี่ยให้ดูข้างหนึ่งก่อนเนาะ ถ้าเกิดทุกคนเห็นกวางทำคลิปก็จะรู้นะว่ากวางไม่ค่อยชอบทา ลูกฉันรู้นะเห่าตามเห็นปะไม่ค่อยชอบทารองพื้นเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่เวลาทำคลิปก็จะใช้เป็นพวกแบบว่า cushion อะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงหลังมาเนี้ยกวางก็ใช้ตัวรองพื้นมากขึ้นนะคะ เพราะกวางกำลังติดใจตัวนี้อยู่ ให้ดู ข้างที่ทาแล้วมันมีความฉ่ำวาว glow ธรรมชาติมาก แล้วก็อันนี้ข้างที่ยังไม่ทานะคะ ช่วงหลังๆมานี้นะคะ ทุกคนกวางจะไม่ค่อยเอาตัวรองพื้นอะแปะแปะปาดที่แบบจมูกหรือว่าหน้าผากโดยตรงนะคะกวางจะใช้เป็นรองพื้นที่ติดอยู่ที่แปรงอะไรเงี้ยหรือว่าฟองน้ำใช่ปะแซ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 ะเข้าไป แล้วก็เกลี่ยบริเวณหน้าผากอะไรแบบนี้ ก็จะได้แบบว่าไม่หนักเกินไม่กองเกินอะไรเงี้ยแล้วว่ามันจะได้ไม่เป็นคราบด้วยคอนซีลเลอร์นะคะกวางก็จะใช้เป็นของ Tarte นะคะ จะเป็นรุ่น Shape Tape Creamy ค่ะ ตอนนี้ ใช้เป็นตัวนี้อยู่ เอาจริงๆตอนหลังอะกวางพยายามที่จะแบบว่าทาคอนซีลเลอร์ด้วยการแปะที่หลังมือก่อน แล้วก็ค่อยเอาฟองน้ำอะ tap จากหลังมืออะแล้วก็มาแตะบนหน้าเว้ย แต่ทุกครั้งเสมอไป ลืม ด้วยความที่เราชินอะทุกคน get ป่ะเราชินกับการที่เราอะจะเอามาป้ายที่ตาทันทีเลยเนาะแล้วค่อยเอาฟองน้ำมาเกลี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็เกลี่ยเลยครับผมหาฟองน้ำไม่เจอ แปรงนั่นแหละคอนซีลเลอร์ของกวางนะคะ ใช้เป็นสี 20B นะคะ สี light ก็จะสว่าง ตอนนี้ก็คือใกล้เวลาที่แบบเขาบอกว่ามันจะมาอีกรอบนึงแล้วนะคะตื่นเต้นเบาๆ ถ้าเกิดว่ามันไหวก็คือจะเห็นด้วยกันเป็นในคลิปนั่นแหละ วันนี้อย่างที่บอกเราจะใช้เป็น product ของ SUQQU นะคะ เพราะกวางเพิ่งได้น้องมาใหม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะเห่อะมาก แต่ว่านอกจากตัวรองพื้นกับตัว primer แล้วเนี่ยกวางยังไม่ได้ลองใช้อะไรของเขามาก่อนหน้านี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการมาลองใช้ไปพร้อมๆ กันกับทุกๆคนในคลิปไปพร้อมๆกัน จงหาคำว่าพร้อมกันมีทั้งหมดกี่รอบ นี่ค่ะ ตลับเลอค่ามากเวอร์ SUQQU Blurring Color Blush นะคะ เบอร์ 107 เป็น blush on นะคะ จะออกเป็นแบบ นี่ ให้รู้เลยว่าใหม่เวอร์ คือยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะ สีโทนแบบว่าชมพูอมม่วงแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีแบบไฮไลท์ตรงนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอามาทาทางตาแล้วก็แก้มเลยนะคะจะผสมกัน เพราะว่ากวางอยากได้ลุค old money แบบไม่ดำตาลเกินไปอะไรเงี้ย อยากให้มันมีความติดชมพูเป็น old money แบบวัยรุ่น วัยรุ่นคุณหนูติด glam อะไรอย่างนี้อ๋อแล้วก็ลืมเมาส์อย่างหนึ่ง <laughs> เมาส์ไปเรื่อย ไม่ได้อัดคลิปแบบแต่งหน้ามานานมากแล้วอาจจะแบบพูดเยอะหน่อยนะคะ นี่แปรง foundation ของฉันเป็นตัวใหม่ทำไมไม่มีใครทักเลย เป็นของ Supermom นะคะ ใช้ดีมากเลยอะรู้สึกว่าปกติใช้แปรงมันจะเป็นเส้นใช่ป่ะ แต่ตัวเนี้ยไม่เป็นเส้นเลยเธอ ตานะคะ กวางจะใช้เป็นโทนสีน้ำตาลชมพูนะคะ ทุกคนก็คือจะใช้น้ำตาลจาก palette นี้ก่อนเลย ก็จะเป็น palette ของ Romance นะคะ สีนี้เป็นสีที่กวางใช้บ่อยมาก แล้วก็ซื้อซ้ำมาแล้วไม่รู้กี่ตลับ 3 ตลับ <laughs> พูดเหมือนเยอะกว่านั้น เป็นสีเบอร์ 02 Mahogany Garden นะคะ เป็นสีที่แบบ I love you มาก คือใช้ได้แบบทุกวัน ไม่ว่าจะแบบแต่งโทนชมพูน้ำตาล ส้มน้ำตาล น้ำตาลอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ย ก็คือนี่แหละ ตลับนี้เลยอะเป็นสีนี้ก่อน ทาให้ทั่วเปลือกตาล่างบนเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นนี่ค่ะ สีนี้ แค่เปลือกตาตรงเนี้ย ครึ่งตาแบบนี้ค่ะ ฟึบฟึบฟึบแบบนี้นะคะ คือกำลังมี plan ว่าแบบอยากได้เป็นโต๊ะขึ้นมา <laughs> นั่งดีๆอะไรอย่างเงี้ย เธอฉันเหน็บกินทุกครั้งจริงๆ เกือบลืมสีชมพูของเรานะคะ เอาจริงๆเลยนะ ลายเขาสวยมากอะทุกคนดูดิ คือไม่อยากจะทำให้ลายน้องเขาหายไปเลยอะแก ลายสวยมาก แต่เราก็ต้องใช้ปะซื้อมาเพื่อใช้ เอาแค่บริเวณนี้นะ ตรงเนี้ย พยายามหาช่องที่แบบ มันจะไม่โดนลายให้มากที่สุด แล้วก็ใช้บริเวณนี้นะคะ มาแล้วก็เคาะนิดนึง เอามาผสมกับน้ำตาลหน่อย เมื่อกี้เราทาครึ่งตาใช่ไหมคะ ตอนนี้เราทาให้มันแบบว่าเกือบชิดขอบตาแต่ว่าเกินเกินขึ้นมานิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างด้วยนะ กวางอะทาบริเวณขอบตาล่างตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มาทาบริเวณหัวตาแบบนี้ ก็จะได้แบบ feel นี้เลยค่ะทุกคนสวยมาก จะพูดว่าสวยไหมก็สวยมาก <laughs> ผสมกันเป็นสวยมาก glitter ของ Romance นะคะ สีนี้ทาบริเวณกึ่งกลางตาแล้วก็ blend ให้ฟุ้งๆ แต่ว่าก่อนไป glitter กวางขอเอาตัวแปรงที่มันเป็นผู้ๆเนี่ย มันก็ติดแบบสีขาวเมื่อกี้ใช่ปะเราก็ blend ก่อน blend ให้ทุกอย่างมันแบบเข้ากันนะคะ blend พวกแบบที่เวลาเราทามันจะเป็นขอบๆใช่ปะให้มันนวลเนียนเชื่อมกันไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้เป็น glitter ขออนุญาตใช้นิ้วเพราะอยากให้มันมีความแบบจึ้งจะบอกว่า glitter ของ Romance เท่าที่เรารู้กัน เขาจึ้งอยู่แล้วอะแกมันจึ้งมันจึ้งมันจึ้งจริง tap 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 นะคะ กลางตาแบบนี้เธอดู โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะใช้แปรงพุ่มเล็กๆนะคะ แปรงเล็กๆแบบเนี้ย ตั้งแต่บริเวณหัวตาตรงนี้ เห็นปะมาตรงกลางตาเลยค่ะ แล้วก็แอบแบบเชื่อมๆไปข้างหลังนิดนึง เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำ dolly eye หรือไม่ทำเดี๋ยว นึกก่อนว่าเขาต้องมี dolly eye ปะวะ มันจะแบวไปปะนิดนึงแล้วกันเนาะ ตามสไตล์แบบติด glam ของเรา ก็จะใช้แปรงแบบนี้นะคะ เห็นปะมันคือแปรงเขียนคิ้วเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราอะจะเอาตัวน้ำนะคะ สเปรย์ฉีดให้มันเปียกๆหน่อยเสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหม เราก็จะทำการบีบน้องปึ๊บให้น้องมันมีความแบบเนี้ย เล็กๆแบบนี้เลย เวลาแบบว่าเขียน dolly eye มันจะได้ไม่ฟุ้ง ยิ้ม หาร่อง แล้วจิ้ม แล้วก็ปึ๊บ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  นี่ dolly eye มาแล้วเอาแบบเบาๆนะไม่เอาแบบนะชัดมาก เพราะว่าอยากได้แบบไม่ต้องแบวเยอะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเบาๆเบาๆกวางเบาๆไหนๆก็หยิบตัวนี้มาแล้วนะคะ ขอแอบแวบไปแบบเขียนคิ้วหน่อยละกันเนาะ ที่เขียนคิ้วของกวางนะคะ ก็จะเป็นของอนาตาเซีย แต่ว่าอยู่ไหนแล้วทีเนี้ย นี่เลยค่ะ คนดีคนเดิม คนดีของใจ ชึบ วาดไปตามคิ้วของเราเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้คิ้วกวางก็คือแบบว่าหนามาก ยังไม่ได้ไปเวลาไปแว็กออกเลยอะปกติกวางก็จะแว็กคิ้วนะคะทุกคนแบบที่อนาตาเซียนี่แหละ คือเวลาขนมันเยอะใช่ปะมันก็ทำให้แบบว่ากวางเขียนฝุ่นเข้าไปไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เพราะว่าขนกวางมันหนามากอะเดี๋ยวกวางขอไปงานตาให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปงานแก้มแล้วก็งานปากนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าก่อนจะไปงานตาเสร็จปะตาเสร็จปะแกว่า shading กรอบหน้านิดนึงนะคะ ก็ใช้เป็นนี่เลยค่ะ Canmake นะคะ Shading Powder จะเป็นสี 05 นะคะ ซื้อในแอปส้มใช่ปะแล้วคือช่วงหลังอะมันไม่มีของแก ฉันงงมากทำไมแอปส้มไม่มีของ แล้วพอดีว่าเพื่อนกวางอะชีไปญี่ปุ่นพอดีอะไรเงี้ย ชีก็เลยเสิร์ฟมาให้จ้าจัดมาเลย 5 อัน เพราะว่าของหายาก ก็เลยตุน เพราะว่าก็ชอบอะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้น้องคนนี้แหละ shading จมูกนะคะ ก็ตั้งแต่ใต้หัวคิ้ว มาแบบนี้ 1 จุด ปัดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันอ่อนเอง <laughs> ตรงปีกจมูก เธอเห็นความพุ่งของจมูกฉันยัง เบนออกมานะคะ ตรงนี้ ให้จมูกมันเล็กเรียว เป็นยุง ก็จะมาที่งานตาของแท้และ เป็น Brow It นะคะ Aurora Long Stay Eyeliner สี Dark Brown วันนี้วันจะเขียนแบบนี้ ให้ทุกคนตั้งใจ Look at me listen to me okay you know ถ้าเกิดว่าใครที่เขียนไม่เก่งอ่ะ ให้หาแบบเป็นอายไลเนอร์ที่หัวแหลมๆแบบเนี้ย กวางรู้สึกว่ามันเขียนง่าย เขียนง่ายมาก หรือนะ เราอาจจะแบบว่า guideline ก่อนโดยการใช้แปรงหัวแหลมๆแบบนี้ แล้วก็จิ้มสีน้ำตาลที่ไม่ได้เข้มมากนะคะ นี่เราให้มันแบนๆแหลมๆอย่างนี้เลยนะ เห็นปะ เนี่ย guideline ก่อนเขียนอายไลเนอร์ของจริงก็ได้ แต่ซึ่งส่วนตัวกวางอะกวางลองแล้วกวางไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวจะลองทำให้ดู นี่มันก็จะได้เป็นเส้นเบาๆแบบนี้นะคะ วิธีเนี้ยมันก็จะง่ายเหมือนกันสำหรับมือใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอายแชโดว์ใช่ปะสีน้ำตาลที่มันไม่ได้เข้มมากอะไรเงี้ย แล้วถ้ามันผิดพลาดหรือว่าเส้นมันไม่ได้ถูกใจเราอะเราสามารถที่จะแก้ไขได้ง่าย กว่าการลงตัวเนื้ออายไลเนอร์ที่เป็นเนื้อเจลลงไปเลย อย่าลืมทำให้ตัวแปรงชุ่มๆนิดนึงนะทุกคน ไม่งั้นมันไม่ติด ได้แหละ guideline ประมาณนี้นะคะ ก็มาที่ตัวเจลเลยแล้วกันเนาะ ตามเส้นที่แบบกี้ลากไว้เลยนะคะ กวางอาจจะเป็นคนชอบทำหางให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาข้างหน้าอะไรเงี้ย แล้วแต่ trick แล้วแต่เอาจริงมันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะ ของกวางก็คือกวางจะทำยังไงก็ได้ ให้หางฉันสวยแล้วก็เป็นที่พึงพอใจก่อน พยายาม <laughs> พูดไม่หยุดปะ พยายามวางอายไลเนอร์เนี่ยปากกาตัวเนี้ยค่ะ เป็นแนวนอนนะคะ มันจะได้เส้นเล็กแล้วก็แนบชิดขนตาแล้วก็ไม่พลาดอะค่อยๆสะกิด พอบริเวณตรงกลางๆตากวางก็จะตั้งเป็นแบบเนี้ย เหมือนเขียนหนังสืออะทุกคน แล้วก็ค่อยๆเอาปลายอะสะกิดน้อง ได้หนึ่งข้างแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไปเขียนต่ออีกข้างหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ ที่ดัดขนตาของกวางวันนี้ยังจะเป็นของ Gino McCrae แต่ว่ากวางอะได้ไปลองของอีกแบรนด์หนึ่งมาทุกคน แล้วมันใช้ดีมาก เดี๋ยวกวางจะซื้อมาแล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะ ใช้ดีมาก ดัดง่ายแบบ ดัดง่ายจัง อันนี้ก็ดี แต่ว่าอันนั้นดัดง่ายกว่า หยอดเข้าไปเลยค่ะ ดัดโคนขนตาไปเลย หลายๆครั้ง 20 ครั้งอะไรก็ว่าไป แล้วก็ ค่อยๆไล่ พอเราปัดมาสคาร่าไปแล้วปึ๊บปัดมาสคาร่ามันจะมีความหนัก แล้วมันจะทำให้ขนตาเราตกลงมานิดนึง ก็เลยย้ำโคนขนตาเยอะๆ ความก็คือไม่ถึง 20 ครั้งนะ แต่ว่าเอาให้ได้แบบเยอะที่สุดตามจังหวะของตัวเองได้เลยนะคะ ปัดขนตากันครับผม ในมาสคาร่าเขียวนะคะ ปัดตั้งแต่โคนนะคะ ดันโคนขึ้นมาก่อน ไม่ได้แผ่นดินไหวใช่ไหม <laughs> ได้ยินเสียงแบบซุบซิบซุบซิบซุบซิบอะไรเงี้ย เบาๆแบบนี้ นี่เบาปะ <laughs> แล้วก็รอให้เขาเซ็ตตัวแป๊บนึงก่อน เพราะฉะนั้นก็จะมาทำอีกข้างหนึ่ง กวางคิดว่ามันแห้งแล้วเซ็ตตัวแล้วก็ปัด ทั้งหมดเลยนะคะ ขึ้นไปถึงปลายขนตาเลย หุยคลิปนี้ดูมีความรู้ปะ รู้สึกว่าฉันเอา trick อะไรมาฝากแบบ ไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าทุกคนไปลองทำตามดูนะคะ สวยมาก ขนตาคือแบบ เราจะมากันที่งานแก้มแล้วตื่นเต้น ก็จะเป็นซุปคู่เบอร์นี้เลย 107 อย่าให้อ่านชื่อนะ เป็นชื่อญี่ปุ่นคืออ่านไม่ออก ตรงนี้ก่อน คือลายน้องหายไปแล้ว แก้มนะคะ แล้วก็ลิปนะคะ จะเป็น Spring Collection นะคะ ซึ่งตอนนี้จริงๆเขาเริ่มจะมีเป็น summer แล้วนะ มี pre-summer แล้วทุกคน คือสวยทุกคอลเลกชันเลยอะ อยากให้เห็นสีอะ สีน่ารักมาก เป็นชมพูอมม่วงที่เหมาะกับสาว cool tone อย่างดิฉันเวอร์ สีน่ารักมาก glow glow อะ น้ำกลิ้งบนผิวแบบสุขภาพดีตื่นมาคือเลือดฝาด เอาดีๆ จะลุกใน <laughs> Old Money ไหมเนี่ย มันแต่กวางรู้สึกว่าขอจมูกหน่อยขอคางนิดนึงให้มันมีความเชื่อมจิตเชื่อมใจนะคะ ให้มันมีความไปด้วยกันทั้งหน้า ตัว texture เขาอะค่ะ มันจะมี ความ shimmer อยู่ข้างในอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้หน้าดู glow อะไรเงี้ย แต่เราจะเพิ่มความเล่นแสงและเงาตรงนี้นิดนึง เอาสีขาวๆตรงนี้นะคะ ยิ้มตรงนี้ ตรงที่มันกระทบแสง สวย สวยอะ ชอบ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  เราต้อง move on จากแก้มได้แล้ว ต่อมานะคะ เราก็จะมาที่ลิปสติกนะคะ ของสุขุเหมือนกัน แพ็กเกจที่กวางได้มามีอันนึง คือเขาแบบทำเป็นชื่อฉันด้วยเธอเชอเรีย สวยมาก เป็นแพ็กเกจ limited นะจ๊ะหนึ่งเดียว เพราะว่าเป็นชื่อของกวางเองนะคะ น่ารักมากเธอ ทุกคนกวางจำไม่ได้จริงๆว่าอันไหนคือสีอะไรเว้ย แต่ว่าเดี๋ยวกวางอ่ะจะขึ้นแท็กไว้ให้นะคะว่าสีไหนที่กวางทาเป็นสีอะไรเนาะ ตัวลิปของสุขุอะค่ะ เขาจะเป็นแบบเคส เดี๋ยวเวลาเขาขายเขาจะขายแยกเป็นเคสกับตัวลิป refill ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอะเวลาที่เราซื้อมาเลยเสร็จใช่ไหม แล้ววันเนี้ยมันหมดอะเราก็สามารถที่จะดึงออกแล้วก็ไปซื้อสีอื่นอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ได้นะคะ สวยมาก สีแรกนะคะกวางจะทาเป็นสีนี้ นี่ มันจะออกเป็นสีน้ำตาลอมแดงอมม่วงอะทุกคน เป็นสีที่มันดู glam มาก ทาให้ทั่วปากก่อนเลยนะคะ เห็นปะมันจะเป็นความ matte ที่เขาดูมีความชุ่มชื้นไม่ได้แห้งเกินไปมีความวาวๆสวยนะสีนี้ดู glam มาก มาต่อกันที่อีกรุ่นหนึ่งนะคะรุ่นเนี้ยกวางรู้สึกว่าเนื้อเขาอะมันจะมีความชุ่มชื้นตัวเม็ดสีอะจะบางกว่านะคะกวางก็เลยเอามาเป็นตัว top เนาะ มันจะเป็นโทนสีใกล้ๆกันเลยค่ะทุกคนเห็นปะแต่แค่ว่าตัวเนี้ยมันจะแน่นกว่าเพราะมันเป็นเนื้อ matte ใช่ไหมแล้วเนี้ยชุ่มชื้นกว่าแบบนี้ สีคือแบบ ได้ feel ลุคแบบลุค old money มากทุกคนคือเลิศ ก็ขอไฮไลท์สันจมูกนิดนึง เอาตรงสีขาวๆของเขานะคะตอนนี้คือลายได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่นะคะ ธรรมชาติฟึบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาแป้งนะคะมา setting นิดนึงเป็นของ Bobbi Brown ตัวใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งได้มาแล้วก็เพิ่งลองใช้เลยทุกคนตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็ปัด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 มาหน้าแก้มนิดนึงแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปัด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 มานะคะเพราะว่ากวางอยากให้แก้มมันยังมีความแบบ glow glow นะคะไม่ matte เกินไปเนาะ แป้งตัวเนี้ยค่ะเขาบอกว่ามันจะแบบไม่ได้ทำให้หน้าเราอะไม่ได้แบบว่า glow เกินแล้วก็ไม่ได้ matte แห้งเกินอะไรเงี้ยก็คือเป็นหน้าที่แบบเป็นธรรมชาติแล้วก็กำลังดี ได้ feel นี้เลยครับเดี๋ยวกวางจะไปรีวิวในเพจเรื่องของกวางนะคะเผื่อใครที่แบบว่าอยากจะเห็นรีวิวเต็มๆนะคะก็ไปดูได้ในเพจเรื่องของกวางเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุค old money ของกวางในวันนี้อย่างที่บอกว่าไม่อยากให้มันแบบว่าเป็นโทนน้ำตาลจนเกินไปอะไรเงี้ยอยากให้มันมีความติดอมชมพูก็ใช้แก้มเข้ามาช่วยแล้วก็อย่างลิปอย่างเงี้ยที่กวางเลือกมาวันนี้ก็จะเป็นลิปที่มันออกมีความน้ำตาลเป็นแบบติดอมม่วงอมชมพูอยู่นะคะมันก็จะได้แบบคือกันแล้วก็คล้องไปกันกับตัวแก้มแบบนี้ด้วยเนาะให้กี่คะแนนว่ามาว่าซ่านนะคะพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยเนาะชอบไม่ชอบยังไงนะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ฝากกดไลค์นะคะฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวกวางจะมาหาลุคสวยๆนะคะมาแต่งกันให้ทุกคนได้ดูกันแบบง่ายๆอีกเอาจริงๆคลิปนี้มันง่ายมากแล้วมันสั้นมากๆเลยนะเพียงแต่แค่ว่าดิฉันพูดจาไปเรื่อยตามภาษาคนไทยที่แบบพูดยืดเยื้อเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดมีอีกหนึ่งความพิเศษอยากจะแบบแนะนำมากๆเลยที่ช่วงนี้กวางกำลังเห่อมากๆก็คือการฉีดสเปรย์แบบ setting spray วันนี้กวางมี2ตัวค่ะทุกคนก็จะมีเป็นตัว Charlotte นะคะแล้วก็จะมีตัว Tom Ford แบบนี้ใช่ปะ Lock Makeup แบบมันดีทั้ง2ตัวเลยนะแต่ว่าถ้าวันไหนกวางอยากจะได้ผิวที่มันดูมีความแบบ glow หน่อยอย่างเงี้ยกวางก็จะเลือกเป็น Tom Ford แต่ถ้าวันไหนที่กวางรู้สึกว่ากวางไม่ได้อยากให้มันดู glow เกินไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันนี้เป็นต้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นของ Charlotte นะคะแล้วคือเทคนิคที่กวางไปเวิร์กช็อปมาเขาบอกว่าเวลาฉีดใช่ปะให้ห่างจากหน้าประมาณ1ถึง 1.5 ไม่รู้หน่วยเป็นอะไรอะแต่ก็ประมาณเนี้ยแล้วก็ฉีดนะคะคือจะฉีดเป็นตัว X ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะฉีดลงแงะ3ทีก็ได้เว้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะฉีดลง1ที นี่ เธอจะเห็นเลยว่าหน้ามันจะมีความแบบ พุ่งขึ้นมาเลยเห็นปะ มันเหมือนเป็นน้ำวิเศษ พอฉีดปุ๊บแบบจากที่ตอนแรกเราแต่งหน้าเสร็จเราสวยแล้วใช่ปะพอฉีดปุ๊บ ดีดนิ้วสวยขึ้นอะไรแบบนี้พุ่งขึ้นมาเลย นี่นะคะ ไปจริงๆแล้วทุกคนค่ะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามชมคลิปนี้กันจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ